ซื้อบล็อกเด้อซื้อบล็อกเด้อ
เริ่ม
บักภูมิมันมีอย่างดอก
ศูนย์ ศูนย์
อะไรลูกแรกเอาเหรอ
แอดมินรันได้แต้ม
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังอยู่กันที่ดงหลงครับนะครับเป็นการแข่งขันตะกร้อภายในนะครับภายในเขาค้อเท่านั้นนะครับ
ศูนย์หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
แอดมินรันได้แต้ม
ห้าพัน บาทด้วยนะครับ ระหว่างทีมสวนสนมาตุลีใส่เสื้อสีแดงนะครับ
ศูนย์สอง
กับทีมแอดมินรันเขาค้อนะครับ
นี่ของเมียนี่ของผัว
มองไม่เห็นนะครับสปอตไลท์ดวงใหญ่นะครับ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์เอาเปิดหนึ่งยกขึ้นไป ซันแบ็กเข้าไปเรียบร้อยไหมยังอยู่เอายกขึ้นมา
แต้ม
อยู่บนป่าบนเขานะครับสัญญาณอาจจะไม่ไม่เท่าดีเท่าไหร่นะครับ
สอง ห้า
สองห้า เอาเสิร์ฟไปเอาตัดยอดหนึ่งสอง ซันแบ็กยอดมาโอ้โห
แอดมินรันได้แต้ม
หน้าเหลืองอะ ก้มหาแต่รูอะ
หกสาม
หกสามนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป
เอา
เอาแปรไปก่อน
เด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 
หนึ่ง สอง โอ้ยออกนะครับ
สวนสนได้แต้ม
กลางวันก็ว่าแดด ชักไม่มีอะไรดีนะอยู่ดึกก็ไม่ได้เมา
หกสี่
ไม่เคยโทษตัวของเลย
หกสี่เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว เอายกขึ้นไปสวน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 โอ้ยโหม่งไม่ถูกลูก
แอดมินรันได้แต้ม เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ เอาเปิด เอายก ออกนะครับ
แอดมินรันได้แต้มจะส่ง
ทักทายนายน้อยด้วยนะครับ แอดมินอยู่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับในหมู่บ้านดงหลงนะครับ แอดมินก็หลงดงมา
สี่แปด
เอาเสือไปเอาเปิด เอายกขึ้นมา เตะเรียบร้อยโอ้โห
แอดมินรันได้แต้ม
ไหลไหล ลูกมันไหล เหลืองมาเลย
สี่เก้า
สี่เก้า เอาเสือไปเปิด เอายก เตะเรียบร้อยโอ้โหตัวเตะนะครับ
แอดมินรันได้แต้ม
นี่เป็นโอเพ่นภายในนะครับภายในเขาค้อเท่านั้นนะครับ
หยุดครับดงหลงเวลานอก สวัสดีครับสวนสนมาตุลีเวลานอก
ใส่เสื้อแดงนี้เป็นสวนสนมาตุลีนะครับ ฝั่งนู้นนะครับเป็นแอดมินรันเขาค้อนะครับเป็น กีฬาตะกร้อภายในนะครับของเขาค้อเท่านั้นนะครับเป็นโอเพ่นภายในนะครับ เฉพาะเขาค้อนะครับ รางวัลที่หนึ่งห้าพันบาทนะครับรางวัลที่สองสามพัน ที่สามสองพันนะครับ มีทั้งหมดแปดคู่นะครับวันนี้อยู่ที่สนามดงหลงครับครั้งที่สองนะครับ ท่ามกลางแสงแดดนะครับดวงอาทิตย์เดียวกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแดดทั้งสองฝั่งนะครับ
ครับหมดเวลานอกครับลงสนาม
ถือว่ารางวัลเยอะนะครับห้าสามสองนี่คือ ห้าพัน สามพัน สองพัน นะครับ มีอยู่แปดทีมนะครับ ค่าสมัครเก็บแค่ห้าร้อย
สวนสนได้ส่ง
นะครับ ส่วนที่เหลือจาก เงินผู้สนับสนุนนะครับก็เป็นซื้อของขวัญให้เด็กในช่วงปีใหม่
พร้อมครับ สิบ โทษครับสี่สิบ
สี่ต่อสิบนะครับ สวนสวนสวนมาตรงนี้เสิร์ฟไปโอ้ยังอยู่ไหม เอามวงมาเปิดหัวได้เอายกขึ้นไปเอาเตะแม่เตะแม่โอ้โหนะครับใครก็ได้ไม่เตะ
แอดมินได้แต้มได้ส่ง
มันต้องคิดแล้วแล้ว
ตกลงตัวทำมีกี่คนนี่ครับโอ้โหนะครับปล่อยให้ลูกมันลง
สิบเอ็ดสี่
หกสี่ เอาเสิร์ฟมาเอาโอ้ไม่ข้ามสวนสนได้แต้มนะครับ
สวนสนได้แต้ม แต้มได้ส่ง
ไม่เคยเห็นมาซ้อมด้วยกันเลยนะ <laughs> ทีมนู้นนะ
ห้าสิบสาม
ทักทาย สอธนาแสงสุวรรณนะครับแอดมินอยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ เอามุงยอดเอาแล้วยังอยู่ สวนสนซันแบ็กไปเอาเปิด เอามองหน้ากันอีกเอาเตะกลับมาไม่ได้แล้วครับโอ้โหนะครับ
สุดสดได้แต้ม หกสิบสาม
หกสิบสามนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ย
ล้ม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  อย่าทุ่มเทไหม
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเอาขาอ่อนอีกโอ
แอดมินได้แต้ม
้ยนะครับ ตัวยกร้อยจุดนะครับ ทักทายเตี้ยบ่อน้ำด้วยนะครับสุธาสิริภาสิริราศีนะครับ
หน่อยต่ำไปหน่อย
แอดมินรันเขาคอเอาชนะในเซตที่หนึ่งนะครับ
เรียนแดน
ยกสูงเลย แพ้แล้วนี่ แพ้ละ
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ
เอาเซตแรกนี่หว่า
ไม่เชื่อมัน
ยังนี่จ้ะยังฉันยังไม่ตาย
วันเขา เอ
<laughs> โอ
อ
้
คนจะมาดูย้อนหลัง สนามสวย
<laughs> แน่นอนจริงๆครับ
มาไหลประกาศไปเรื่อยแล้วปีหน้าอาจจะจัด
เอาข้าวมาส่งด้วยนะครับกองเชียร์
อะไรพวกนี้อ่ะดงหลวงครับแอดมินก็หลงดงมา
วันนึงเดินกี่กิโล
โอ้เอาหมดเวลาพักครับลงสนาม
แอปเปิลวอทช์
ครับในเซตที่สองแอดมินรันส่งครับลงสนามครับ
เอาละครับเข้าสู่เกมการแข่งขันในเซตที่สองต่อนะครับ
ล้าเลยเหรอ เลิกเล่นทีเมื่อยได้วะผมนะ
ระหว่างแอดมินรันนะครับเสื้อสีเขียวนะครับ กับสวนสนมาตุลีเสื้อสีแดง
สองทีมพร้อมครับ
ในเซตที่สองนะครับ
เริ่ม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นะครับแอดมินรันเซอร์ไปสวนสนเปิด เอา หนึ่ง สอง เอาหล้นหนึ่ง สอง ปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเอาแล้วครับ
ส่งได้แต้ม
สวนสนได้แต้ม
วันนี้เรื่องแดดมางี้ เดี๋ยวบ่ายก็จะไปทางนู้นก็จะโทษทางนู้นละ เดี๋ยวก็จะต้องออกเลย
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง เอาเสือไปเอาเปิดเอาโยกขึ้นไปเอาหลุดมาหนึ่ง สองแอดมินรันซันแบ็กไปหนึ่ง สอง เอาเตะมาหนึ่ง สองเอาว่าไงหล้นไปหล้นไปอยู่ที่สวนสนซันแบ็กมาเอาเรียบร้อยยังอยู่เอายกยกห่างเตะได้ไหมได้อยู่เปิดเขาเอายกขึ้นมา ปักเขาให้เรียบร้อย
แอดมินรันได้แต้ม
ออกนะครับ
แม่งมันเหนียวเหมือนกันนะว่าเอาเรื่องมันนะ
โอ้นะครับ นี่นะครับเป็นตะกร้อดงหลวมครับโอเพ่นภายในเขาค้อเท่านั้นนะครับ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่า เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดได้อยู่เอายกขึ้นมาสวนสนปักเรียบร้
ทีมส่งได้แต้มเป็นส่ง
อยโอ
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วเริ่มอยู่แล้ว
้
โอ้นี่มันตั้งมันมันตั้งให้ตีเนี่ย
สองหนึ่ง
แต่มันตั้งให้ตีเนี่ยเหมือนกันนะ
เอาเตะใส่เน็ตโอ้
ทีมส่งได้แต้ม สามหนึ่ง
เอาเหมาเลยตอนนั้น มันจะครึ่งวันเลย
เอาเปิดโอ้ยเปิดเสียนะครับ
ทีมส่งได้แต้ม
แม่งเซตแรกเขาอ่อยไว้
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งนะครับสวมเรลีเสิร์ฟมาเอาเขา ยกขึ้นไปเอาแบไปก่อนเอาหนึ่ง
เออ
สอง
เอา
ปักเขาให้เรียบร้อยเอาแล้วสวนสนมาตุลี
เอาแล้ว เอาแล้ว
สวนสนมาตุลีนำห่างหน่อยนะครับ
ภูมิโดนแล้วภูมิ
อย่างนี้
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าแอดมินรันเสิร์ฟไปเอาเปิดหัวเอายกขึ้นไปหล้นหนึ่ง เอาหล้นไปเหมือนกันเอายังอยู่ ยก
แล้ว
ปักเข้าให้โอ้ยนะครับ
แอดมินรันได้แต้ม
สวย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 
สองห้า
สองห้านะครับเสิร์ฟไปเอาเปิด เอายกขึ้นมา เอาหล้นมาแล้วหนึ่งเอามองหน้ากันก่อน ปักเข้าให้เรียบร้อย
แอดมินรันได้แต้ม
ว่ายง่ายใช่ปะ
สามห้า
สามห้าเอาเสิร์ฟเปิดยกเอาข้ามมาก่อนไม่ข้ามแล้วครับโอ
แอดมินรันได้แต้มเป็นส่ง
้แอดมินรันได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นสี่ห้า
พร้อมครับ ห้า สี่
ห้าสี่ เอาเสิร์ฟมาเปิด เอายก เตะเรียบร้อยไหมติดบล็อก
แอดมินรันได้แต้ม
บล็อกเสียนะครับโอ้
ตัวบล็อกต้องให้ยกตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นเต็มข้อนี้
ห้าเท่า
เอายกโอ้นะครับ
เสีย
กระโดดจะรอจังหวะปุ๊บเข้านี่กันเลย
สวนสนมาตุลีได้แต้ม
โดนน่องเลยโอ้
สวนสนมาตุลีได้แต้มนะครับ
น้องเก่งน้อยโดนหมดแล้วอ่ะ โดนโดนเขาบล็อก
หก
บล็อกจนต้องหยอด
ห้า
หกห้านะครับสวนสนนำ เอาเสิร์ฟมาเปิดโอ้ เอาละครับยกขึ้นมา
แอดมินรันได้แต้ม
แอดมินรันได้แต้มนะครับ
เปลี่ยนส่ง หกเท่า
หกหกแต้มเท่า เอาเปิด เอาหล้นมาแล้วโอ
สวนสนได้แต้ม้
ยนะครับ สวนสนได้แต้ม
หกเจ็ด
หกเจ็ด เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาเตะมาก่อนโอ้ยเรียบร้อย
แอนชี สวนสนได้แต้ม
สวนสนได้แต้มนะครับ
หก แปด
เออ
แอดมินรันได้แต้ม
เฮ้ยออกสนามโดนจับด้วยตำรวจนั่นน่ะ เฮ้ยตำรวจนายภูมิ อย่าเด้
แปด
มึงทำลายของหลวงนะ
เจ็ด
แปดเจ็ดเอาเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
แอดมินรันได้แต้ม แปดเท่า
แปดแปดนะครับแต้มเท่า เอาเสิร์ฟมาเปิดหัวได้อยู่ เอายกขึ้นไป เอามงหนึ่งสองเอายังอยู่ไหมอยู่
เสีย แอดมินรันได้แต้ม
มีอยู่สามตัวด้วยมั้ง นั่งอยู่นี่มีสำรองด้วยมามาด้วยเหมือนกันนะ
แปดเก้า
แปดเก้า เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปเอายกล้นเอายังมองหน้ากันเอาล้นมาหนึ่งเอาเปิดเสียอีกโอ้ยนะครับ
เปลี่ยนครับ
กองเชียร์แม่บ้านก็เชียร์ทั้งสองฝั่งนะครับสนุกสนานกันไปแล้วครับ
สวนสนมาตุลีลงนอก
วันส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ
โอม
กับงานสืบสานประเพณีท้องถิ่นนะครับ เผาข้าวหลามทำบุญกลางบ้านนะครับ วันนี้นะครับทุกหมู่บ้านต้องมีการเผาข้าวหลามนะครับแล้วก็จะเขียนชื่อนะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญที่กองหมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นลาน ลานประจำหมู่บ้านนะครับลานอเนกประสงค์นะครับ
เต็มเลยเหรอ
ทางผู้จัดบอกว่าเป็นประเพณีของหมู่บ้านนะครับ แต่ละวันนะครับวันนี้นะครับแต่ละบ้านนะครับต้องเผาข้าวหลามนะครับผู้นี้ก็จะเขียนชื่อนะครับแล้วก็เอามา
เทรนแม่งไอ้เหี้ย
ทำบุญนะครับทำพิธีในกลางลานหมู่บ้านนะครับ เป็นประเพณีท้องถิ่นของหมู่บ้านดงหลงนะครับ
กูบอกแล้วอย่าฟาดอย่าฟาดไอ้เหี้ย อ้าวบอกเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
แอดมินก็หลงดงมานะครับ หลงดงมาเจอสนามตะกร้อก็
บอกอย่าฟาดเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
เจอสนามตะกร้ออยู่ได้ที่ไหนนะครับแอดมินก็ไลฟ์สดแหละครับ ตะกร้อเลิกเตะนะครับถึงจะเลิกไลฟ์สด เตะได้เตะไปแล้วครับเลิกเตะเมื่อไหร่ก็เลิกไลฟ์แล้วครับ
นะเพจไหนครับเพจชื่ออะไร
เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆ
เข้าไปดู อยู่หลายคนนะแค่เข้าไปดู
ทักทายฮีโร่ฟุตบอลด้วยนะครับสวัสดีครับแอดมินหลงดงมานะครับ หลงดงมาในหมู่บ้าน
ครับเวลานอกครับลงสนาม
ดงหลงนะครับ
แอดมินรันส่งครับ
เพจอะไรนะครับเพจ
ตะกร้อไฮไลท์มันๆนี่นี่นี่ตัวเล็กๆต้องพิมพ์ให้หมดนะไม่งั้นไม่ขึ้น
พร้อมครับ เก้าเท่า
เก้าเก้าแต้มเท่า เอาเสือไปเปิดหัว เอายกขึ้นไป ปักเขาให้โอ
แอดมิ้นรันได้แต้ม
ยปักใส่เน็ตนะครับ
สิบเก้า
สิบต่อเก้าเอาเสือไปเอาเปิดได้อยู่โอ้ยเสียแล้วครับ
แอดมินรันได้แต้ม
ขึ้นมา
สิบเอ็ดเก้า สวนสนได้แต้มเปลี่ยนส่ง สิบสิบเอ็ด
นี่เพื่อนตัวมันใหญ่เออจะได้
แอดมินรันได้แต้ม สิบสิบสอง
สิบสิบสองนะครับ สวนสวนเสิร์ฟมาเอาดงหลวงเปิดไอ้ ยัดบินลันว่าไงเอาเตะกลับไปก่อนออกไม่ออกยังอยู่ เอายกขึ้นมาเตะเรียบร้อยไหม
ออก
โอ้ยออกนะครับ
แอดมินรันได้แต้ม
ขึ้นมา
มันมันขึ้นอย่างเงี้ย
ไหนเดี๋ยว
แอดมินบัวขาวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นั่นแหละ
สิบสิบสาม
ขึ้นมา
หยุดครับหยุดครับ
ขึ้นไม่ครบผลลัพธ์
พร้อมได้พร้อมส่งได้ครับ แอดมินรันได้แต้มแต่ส่ง อีกแต้มเดียวเกม สิบสี่สิบ
เจเจซื่อ
สวนสนได้แต้ม
โดนแล้ว
สิบสี่สิบเอ็ด
เออท่วมท่วมครับท่วมท่วม
สวนสนได้แต้ม
สวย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  ท่วมท่วมครับท่วมท่วม ท่วมเกิน
สิบสี่สิบสอง
เจอกับทีมไหนไม่รู้นะเดี๋ยวเจอ
สวนสนได้แต้มแต่ส่ง
เจอเจออินซีอินซีไหมอ่ะ เจอกับทีมอะไรได้อินซีอินซีอ่ะ นั่นแหละไอทีมที่เจอกับ ป๋า เออ ไอชุดชุดขาว
สิบสามสิบสี่
โอ้ได้อยู่กันนะไอหอยหัวเตะนะโอ้โห
แอดมินรันได้แต้มสิบห้าสิบสามเกมครับนักกีฬาเส้นหลังครับ ผลการแข่งขันในเซตที่สองแอดมินรันชนะไปด้วยคะแนนสิบห้าต่อสิบสามสรุปผลการแข่งขันแอดมินรันชนะสองต่อศูนย์เซตสัมผัสมือครับ
ล็อกเลยล็อกเลยไอไอเบอร์เนี้ยล็อกเลยนะ ล็อกเลยมันเตะตำรวจละ ล็อกเลยล็อกเลยมึงใส่มือแจมือเลย